ชุมชนคุ้งผ้าพับ เป็นชุมชนแออัดติดคลองขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ตั้งแต่บริเวณตรงข้ามหอพักซิตี้พาร์ค จนถึงด้านหลังทีวีโดม มีบ้านเรือนทั้งหมดประมาณ 2,000 หลังคาเรือน แต่มีปัญหาหลักที่เกิดขึ้นในชุมชนคือ มีปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณใต้ถุนบ้าน เนื่องจากไม่มีระบบระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพ จึงส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ อีกทั้งยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลาย ซึ่งก่อให้เกิดโรคไข้เลือดออกตามมา
เป้าหมายของโครงงาน 1. เพื่อไม่ให้น้ำท่วมขังใต้ถุนบ้าน 2. ลดปริมาณการแพร่พันธุ์ของยุงลาย 3. ลดกลิ่นเหม็นซึ่งมาจากใต้ถุนบ้าน 4. ให้ความรู้คนในชุมชนเพื่อให้ทราบถึงปัญหาและสาเหตุ รูปแรกคือรูปก่อนที่จะมีการขุดลอกท่อ รูปที่ 2 คือรูปหลังจากที่มีการขุดลอกท่อ โดยจะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำลดลงจนสามารถลงไปเก็บขยะได้
วิธีการแก้ไขปัญหา เราจะจัดหาช่างรับเหมา และขอความร่วมมือจากชาวบ้าน เพื่อขุดลอกท่อทางระบายน้ำต่อท่อน้ำทิ้ง และให้ความรู้ชาวบ้านด้วยการจัดบูธและเสียงตามสายค่ะ
โครงงานของพวกเราก็ได้ความร่วมมือจากชาวบ้านที่ห้องพักดารุณี ผู้นำชุมชน และช่างรับเหมา โดยมีส่วนร่วมในการพูดคุยถึงปัญหา ร่วมกันวางผังท่อประปา วางแผนขุดลอกท่อประจำปี และมีส่วนร่วมในการเก็บขยะใต้ถุนบ้านและขุดลอกท่อค่ะ
โดยเราได้นำโปสเตอร์ไปติดตามจุดที่สังเกตได้ง่ายในชุมชน รวมถึงทำแบบสอบถามว่ามีความสนใจในการขุดลอกท่อหรือไม่ ผลตอบรับคือ ชาวบ้านสนใจถึง 80% ค่ะ และนี่คือตารางการทำกิจกรรม ซึ่งช่วงที่เราเข้าไปลอกท่อคือช่วงน้ำลด และได้ทำการสำรวจปริมาณขยะที่พบค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างโปสเตอร์ที่เราได้เข้าไปแปะหน้าร้านค้าชุมชนค่ะ สองท่านนี้คือชาวบ้านที่คอยช่วยเหลือพวกเรา และนี่คือวิดีโอเสียงตามสายที่ให้ความรู้แก่คนในชุมชนค่ะ
จะช่วยบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นจากน้ำเน่าเสียและน้ำขังให้แก่คนในชุมชนได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากค่ะ
Outcome ของโครงงานคือ น้ำในซอยแยกบ้านพักดารุณีแห้งลง 60-70% และจากแบบสอบถาม ชาวบ้านได้รับความพึงพอใจมากขึ้น 20% และได้รับความรู้เพิ่มเติมถึง 50% ขอบคุณมากค่ะ